เป็นไรวะตกหลุมรักไหมเหนือ
ตกหลุมรักอะไรได้ข่าวมึงอกหักจากน้องมาร์คไม่ใช่หรอ
ก็น้องมันไม่สนใจกูอะแถมมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแฟนมันก็เป็นเพื่อนกูด้วยมึงจะให้กูทำไงวะ
มึงก็เลยไปชอบคนอื่นงั้นดิ
กูไม่ได้ตั้งใจจะไปชอบคนอื่นมากมายขนาดนี้หรอก แต่ความรักอะมันชอบเข้ามาหากูแบบไม่ทันได้ตั้งตัวต่างหาก
โอ้ย กูเห็นมึงพูดอย่างเงี้ยตลอดอะสุดท้ายก็ทิ้งเขาตลอดอะ
อืม
ทิ้งอะไรก็ต่างคนต่างไปมึงเข้าใจปะเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ แต่ว่าคราวเนี้ยใครอีกวะ
เออใครวะ
เฮ้ย ไอ พระลักษณ์พระรามอ่ะนะ
เฮ้ย หืมมึงเอาจริงเหรอเด็กน้อยนะเว้ย ก็กูบอกละกูชอบรอยยิ้มของพระราม
แล้วมึงแยกออกเหรอว่าคนไหนพระลักษณ์คนไหนพระรามอะ
ก็ พระรามจะยิ้มหวานกว่าพระลักษณ์
แล้ว ถ้าลูกพี่น้องเขาไม่ยิ้มอ่ะ
นั่น
เออ
ก็
อ่ะ
สัมผัสทางใจแหละมั้ง
เฮ้อ
มึงเคยได้ยินปะ
แล้วมึงเคยสัมผัสเหรอวะเคยคุยกับเขายังฮะหรือมึงเคยไปแบบนั่งใกล้ๆเขาสักนิดนึงยังฮะ
มึงนี่มันเข้าข้างตัวเองได้ดีสุดๆไปเลยนะชื่อมึงอ่ะน้องเขาไม่รู้จักหน้ามึงอ่ะน้องเขาไม่เคยเห็น
เออแล้วถึงจะชอบเขาจริงๆนะเว้ยแล้วน้องเขาจะชอบมึงไหมเขาจะมามองมึงเหรอ
อืม
ฮะแล้วมึงจะไปจีบน้องเขายังไง
อืม
เออ
คิด
อืม
จะไปคิดอะไรมากวะ ก็หมอยังจีบวิศวะได้แล้วทำไมวิศวะไปจีบหมอไม่ได้วะ
อะไรของมึง มึงเอาประโยคพวกเนี้ยมาจากไหนวะใครแม่งกล่าวอีกอะ
จาก กูเอง
มึง กูนี่คารวะเลยครับท่านอาจารย์
มึงต้องทีมกูนะเว้ยวี
เอ้า
มึงคิดดูนะเว้ยถ้าสมมติว่ากูได้คบกับน้องพระรามเนี่ย กูก็จะไม่ยุ่งกับน้องมาร์คมึงเลยนะเว้ย
เดี๋ยว
มึงเพิ่งบอกว่ามึงจะไม่ยุ่งกับแฟนกูนะ
โหเรียกแฟนเต็มปากเลยนะคะเดี๋ยวนี้
ก็ตอนนี้เป็นแฟนกันแล้วหวานกันมา
จ้
ก
ไม่ใช่พี่น้องแล้ว
า จ้า
เป็นเรื่องของกูเลยฮะ
เออ
มาสนใจกูดีกว่า
มึงสนใจเรื่องอื่นเถอะกูไปแล้ว
เอ้ากูไปด้วยไปด้วยมึง
เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยยี่หวะ